สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งวันนี้ผมมีสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานบทใหม่ของวงการยานยนต์ที่หลายคนเฝ้ารอคอย และวันนี้มันถูกเผยโฉมแล้วรถยนต์ที่ถูกขนานนามว่า เอฟ สามสิบหก Fighter Jet รถที่ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อแค่เป็นยานพาหนะแต่ถูกสร้างมาเพื่อเปลี่ยนมุมมองของโลกต่อคำว่า รถยนต์ ไปตลอดกาลหลายคนเรียกมันว่าเครื่องบินรบบนถนน และเมื่อได้สัมผัสจริงต้องบอกเลยว่าไม่เกินจริงแม้แต่นิดเดียว สิ่งแรกที่ดึงดูดสายตาทุกคนตั้งแต่แรกเห็นก็คือการออกแบบภายนอกตัวถังของ เอฟ สามสิบหก Fighter Jet ถูกสร้างขึ้นจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์เกรดเดียวกับที่ใช้ในเครื่องบินรบจริง ทำให้ทั้งแข็งแรงและน้ำหนักเบาเส้นสายทั้งหมดถูกออกแบบ โดยใช้หลักอากาศพลศาสตร์ เต็มรูปแบบตั้งแต่กันชนหน้าฝากระโปรงไปจนถึงด้านท้ายทุกองศามีที่มามีเหตุผล และถูกปรับแต่งมาเพื่อให้ลู่ลมที่สุด ในตลาดรถณตอนนี้ด้านหน้าแทบจะไม่มีช่องดักลมแบบรถทั่วไปแล้วถูกแทนที่ด้วยตาข่ายเซ็นเซอร์ที่คอยสแกนถนน และสภาพแวดล้อมแบบเรียลไทม์ไฟหน้ามา ในรูปแบบเลเซอร์ Adaptive Laser Beam ที่สามารถปรับองศา และความเข้มของแสงอัตโนมัติตามการเคลื่อนไหวเหมือนดวงตาของนักล่าที่พร้อมเผชิญทุกสถานการณ์ เมื่อมองจากด้านข้างเราจะเห็นเส้นโค้งที่โฉบเฉี่ยวราวกับปีกของเครื่องบินเจ็ตที่กำลังทะยานขึ้นฟ้าล้อขนาดใหญ่ ยี่สิบสอง นิ้วถูกออกแบบ ให้เป็นเทอร์ไบน์วีที่ไม่เพียงแต่ดูสวยงามแต่ยังช่วยรีดลม และสร้างแรงกดให้กับตัวรถขณะวิ่งด้วยความเร็วสูงประตูของ เอฟ สามสิบหก Fighter Jet มาในแบบปีกนกที่เปิดขึ้นอย่างสง่างามทำให้ทุกครั้งที่เปิดประตูมันไม่ใช่แค่การขึ้นรถแต่เป็นการขึ้นเครื่องบินรบส่วนตัว พูดถึงสมรรถนะบอกเลยว่าต้องจับเข็มขัดให้แน่น เพราะนี่ไม่ใช่รถธรรมดามอเตอร์ไฟฟ้าคู่ Quad Turbo Electric Drive ให้พละกำลังสูงสุดกว่า หนึ่งพันแปดร้อย แรงม้าตัวเลขนี้เหนือกว่ารถซูเปอร์คาร์เกือบทุกคันในตลาดตอนนี้ และสามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง หนึ่งจุดเจ็ด วินาที ซึ่งเร็วขนาดที่ร่างกายของคุณแทบจะถูกกด ติดกับเบาะทันทีที่กดคันเร่งความเร็วสูงสุด ถูกล็อกไว้ที่ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะหากปล่อยเต็มศักยภาพจริงๆ อาจจะเกินกว่านั้นด้วยซ้ำ ระบบแบตเตอรี่ใช้เทคโนโลยี Solid State รุ่นล่าสุดความจุ สองร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ซึ่งนี่ถือเป็นมาตรฐานใหม่ของโลกยานยนต์พลังงานไฟฟ้า และการชาร์จยังทำได้รวดเร็วสุดๆ รองรับการชาร์จแบบ Hypercharge สองพัน กิโลวัตต์ชาร์จจาก ศูนย์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาเพียง สิบ นาทีเรียกได้ว่าคุณ จอดพักดื่มกาแฟหนึ่งแก้ว ก็พร้อมออกเดินทางต่อไปได้อีกพันกว่ากิโลเมตร ระบบขับเคลื่อนแน่นอนว่ามาในรูปแบบ เอ ดับเบิลยู ดี หรือ All-Wheel Drive ที่อัจฉริยะที่สุด เท่าที่เคยมีมากำลังถูกส่งไปแต่ละล้ออย่างอิสระทำให้การควบคุมแม่นยำราวกับกำลังบังคับเครื่องบินรบ ในอากาศนอกจากนี้ยังมีโหมด Stealth Drive ที่ลดเสียงมอเตอร์ และการสั่นสะเทือนทำให้รถเคลื่อนไหวเงียบสนิทราวกับเงาผสมผสานความแรงและความเงียบไว้ในคันเดียว เมื่อก้าวเข้ามาด้านในจะเข้าใจทันทีว่าทำไมถึงถูกเรียกว่า Fighter Jet ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบ ให้เหมือน cockpit นักบินเต็มรูปแบบแผงควบคุมทั้งหมด ถูกแทนที่ด้วยจอฮอลโลแกรม display แบบสามมิติที่โผล่ขึ้นมาลอยอยู่ตรงหน้าสามารถควบคุม ด้วยการเคลื่อนไหวมือสั่งงานด้วยเสียงหรือแม้แต่ด้วยการจดจำสายตาบอด นั่งเป็น Zero Gravity Seat ที่ช่วยกระจายแรงกดทับออกจากจุดสำคัญของร่างกายทำให้แม้จะเดินทางไกลหลายชั่วโมงก็ไม่รู้สึกเมื่อยล้าระบบไฟ Ambient Light สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งวันนี้ผมมีสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานบทใหม่ของวงการยานยนต์ที่หลายคนเฝ้ารอคอย และวันนี้มันถูกเผยโฉมแล้วรถยนต์ที่ถูกขนานนามว่า เอฟ สามสิบหก Fighter Jet รถที่ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อแค่เป็นยานพาหนะแต่ถูกสร้างมาเพื่อเปลี่ยนมุมมองของโลกต่อคำว่า รถยนต์ ไปตลอดกาลหลายคนเรียกมันว่าเครื่องบินรบบนถนน และเมื่อได้สัมผัสจริงต้องบอกเลยว่าไม่เกินจริงแม้แต่นิดเดียว สิ่งแรกที่ดึงดูดสายตาทุกคนตั้งแต่แรกเห็นก็คือการออกแบบภายนอกตัวถังของ เอฟ สามสิบหก Fighter Jet ถูกสร้างขึ้นจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์เกรดเดียวกับที่ใช้ในเครื่องบินรบจริง ทำให้ทั้งแข็งแรงและน้ำหนักเบาเส้นสายทั้งหมดถูกออกแบบ โดยใช้หลักอากาศพลศาสตร์เต็มรูปแบบตั้งแต่กันชนหน้าฝากระโปรงไปจนถึงด้านท้ายทุกองศามีที่มามีเหตุผล และถูกปรับแต่งมาเพื่อให้ลู่ลมที่สุด ในตลาดรถณตอนนี้ด้านหน้าแทบจะไม่มีช่องดักลมแบบรถทั่วไปแล้วถูกแทนที่ด้วยตาข่ายเซ็นเซอร์ที่คอยสแกนถนน และสภาพแวดล้อมแบบเรียลไทม์ไฟหน้ามา ในรูปแบบเลเซอร์ Adaptive Laser Beam ที่สามารถปรับองศา และความเข้มของแสงอัตโนมัติตามการเคลื่อนไหวเหมือนดวงตาของนักล่าที่พร้อมเผชิญทุกสถานการณ์ เมื่อมองจากด้านข้างเราจะเห็นเส้นโค้งที่โฉบเฉี่ยวราวกับปีกของเครื่องบินเจ็ตที่กำลังทะยานขึ้นฟ้าล้อขนาดใหญ่ ยี่สิบสอง นิ้วถูกออกแบบ ให้เป็นเทอร์ไบน์วีที่ไม่เพียงแต่ดูสวยงามแต่ยังช่วยรีดลม และสร้างแรงกดให้กับตัวรถขณะวิ่งด้วยความเร็วสูงประตูของ เอฟ สามสิบหก Fighter Jet มาในแบบปีกนกที่เปิดขึ้นอย่างสง่างามทำให้ทุกครั้งที่เปิดประตูมันไม่ใช่แค่การขึ้นรถแต่เป็นการขึ้นเครื่องบินรบส่วนตัว พูดถึงสมรรถนะบอกเลยว่าต้องจับเข็มขัดให้แน่น